ไม่มีโอกาสเจอหน้าก็ต้องทำแบบนี้ ย้อนโพสต์ไมค์ พิรัชต์อยากพาน้องแม็กซ์เวลล์ไปทำบุญ แต่ไม่มีคำตอบจากซาร่า ทำได้แค่สิ่งนี้ ยังเป็นที่จับตามองอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีของซาร่าคาซิงกินีกับไมค์พิรัชต์นะครับที่ฝ่ายชายขอยื่นคำร้องขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่านะครับโดยให้เหตุผลว่าตนไม่อยากเป็นพ่อแค่เพียงจ่ายเงินเท่านั้นนะครับซึ่งเรื่องดังกล่าวกลายเป็นที่สนใจขึ้นมาทันที เมื่อมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์ใน อินสตาแกรม ของซาร่าซึ่งมีเพื่อนสาวคนสนิทคนนึงนะครับไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับยืนยันว่าน้องแม็กซ์เวลล์อยู่กับแม่พร้อมพูดถึงไมค์พิรัชต์เกี่ยวกับที่ฝ่ายชายต้องการพาลูกไปสร้างคอนเทนต์เองนะครับคือพูดง่ายๆว่ามีคนนินทาว่าไมค์เนี่ยต้องการเอาลูกเนี่ยไปทำ YouTube นั่นเองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางด้านเพจดอกจิกพิเศษใส่ไข่นะครับได้โพสต์ความคิดเห็นว่าที่กูเขียนเรื่องไมค์ไม่ใช่อะไรนะเพราะคนบ้านเราเป็นอย่างนี้ผู้หญิงจะให้ข่าวร้ายผู้ชายยังไงก็ได้คนก็พร้อมจะด่าโดยไม่สนใจความจริงแต่ถ้าผู้ชายเรียกร้องความเป็นธรรมแม่งจะโดนด่าว่าหน้าตัวเมียไม่แมนโอ้ แล้วก็แม่เจ้าอะไรประมาณนั้นนะดีนะกูเป็นผู้ชายหน้าตัวเมียที่พร้อมพูดความจริงโดยไม่สนเพศนะครับยุคไหนแล้วอย่าเอาจิมิมาเป็นโล่เลยประเด็นคือตลอดเวลาตั้งแต่เด็กเกิดมาไม้จ่ายค่าเลี้ยงดูมาตลอด จ่ายเลี้ยงดูยันแม่รวมทั้งยอดทั้งหมดก็เกือบสิบล้านแล้วนะครับที่ฝ่ายชายได้จ่ายไปแต่ฝ่ายหญิงออกข่าวตลอดว่าไม่สนใจเงินเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่เบิกมานี่กูเห็นว่ามึงเบิกอย่างเดียวเลยนะ นอกจากนี้นะครับหากย้อนไทม์ไลน์ไปนะครับที่ไมค์โพสต์นะครับก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับไมค์ได้แต่งชุดสไปเดอร์แมนนะครับไปเซอร์ไพรส์ลูกเพราะใกล้ถึงวันเกิดลูกแล้วนะครับเพราะอยากให้ลูกเดินทางขึ้นเครื่องปลอดภัยนะครับเมื่อก๊อฟพิชยะมาเห็นก็งงนะก็ถามว่าแม็กซ์เวลล์กลับภูเก็ตไปแล้วหรอซึ่งไมค์ก็บอกว่าไม่ได้เจอกันนะพูดง่ายๆว่ามาเซอร์ไพรส์รอบที่สองนี่ไม่ได้เจอกันนะครับ เนื่องจากว่านะครับมีนัดว่าจะพาน้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยไปทำบุญวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับแต่สุดท้ายก็ไปไม่ได้นะครับต่อมาเนี่ยไมค์ก็ได้โพสต์ภาพขณะนำของบริจาคที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดนะครับซึ่งตัดต่อภาพของลูกชายใส่เข้าไปนะครับพร้อมกับข้อความอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday นะพี่แม็กเมื่อหกปีก่อนพี่แม็กเข้ามาในชีวิต Daddy พี่แม็กโตเร็วมากรู้สึกเหมือนเพิ่งจะเมื่อวานเองได้เห็นลูกโตขึ้นทุกวันอะไรที่มีความสุขมากๆไม่มีคำพูดไหนสามารถบรรยายความรักที่ Daddy มีให้พี่แม็กและพร้อมที่จะเสียสละเพื่อแม็กได้เสมอเสียดายปีนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ Daddy ก็ขออวยพรให้พี่แม็กสุขภาพแข็งแรงเป็นคนดีมีความสุขรู้จักเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับพี่แม็กเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของ Daddy Daddy จะคอยอยู่ข้างพี่แม็กเสมอนะ รักพี่แม็กมากๆเลยนะครับตัวน้อย มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน